สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนที่เกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคามประจำเดือนมิถุนายน 2555 ซึ่งมีข่าวเด่นข่าวน่าสนใจมานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะข่าวแรกขอเริ่มต้นด้วยเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2555 ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายกองเอกดร.ดิษฐร วัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางมามอบอุปกรณ์การเรียนพระราชทานและตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 17 18 และ 16 ตามลำดับรวมจำนวนทั้งสิ้น 644 ชุดโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอผู้บริหารโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง3แห่งครูผู้ปกครองและนักเรียนให้การต้อนรับจังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาและฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธานเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาและฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโดยมีพระราชปริยัติยาธรเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามและเจ้าคณะวัดมหาชัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าพุทธศาสนิกชนนักเรียนนักศึกษานุ่งขาวห่มขาวมาร่วมพิธีนั่งปฏิบัติธรรมและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดมหาชัยวันที่ 4 มิถุนายน 2555 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 และเป็นวันวิสาขบูชาที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนางนิพาพรชื่นวารินนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนพุทธศาสนิกชนนักเรียนนักศึกษาร่วมกันทำบุญตักบาตรด้วยข้าวสารอาหารแห้งโดยมีพระราชปริยัติยาธรเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในช่วงสายผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนปลูกต้นไม้ณวัดป่าวังเลิงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามส่วนในช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุนาดูนพร้อมกับวัดทุกวัดในจังหวัดมหาสารคามนอกจากนี้ในช่วงดึกจังหวัดมหาสารคามได้จัดให้มีการสวดมนต์ข้ามพุทธศตวรรษที่วัดมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่สนามสุรกุลซึ่งเป็นสนามกีฬากลางจังหวัดภูเก็ตนายวีรพัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกอบจ.
หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและนักเรียนสังกัดอบจ.มหาสารคามจำนวนกว่า300คนได้เดินทางไปรับมอบธงสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติต่อจากจังหวัดภูเก็ตเพื่อนำมาเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 มหาสารคามเกมส์ระหว่างวันที่ 28-29 มีนาคม 2556 ที่จังหวัดมหาสารคามได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยจังหวัดมหาสารคามได้นำการแสดงชุดกลองยาวต่อตัวและการแสดงศิลปะฟ้อนรำกลองยาวไปแสดงให้ชาวภูเก็ตและนักกีฬาจากทั่วประเทศได้ชมส่วนวันที่ 4 มิถุนายน 2555 ที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตนายกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับนายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามดร.ยิ่งยศอุดรพิมพ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดมหาสารคามพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามดร.คมคายอุดรพิมพ์นายกอบจ.รองศาสตราจารย์ดร.สมเจตภูศรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามรองศาสตราจารย์สุรชาอมรพันธ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนายปรีชาวัฒน์เรืองผลดีรองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามและร่วมกันแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงความพร้อมของจังหวัดมหาสารคามในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 ในปี 2556 โดยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนไปร่วมรับฟังการแถลงข่าวจำนวนมากเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ห้องตาปูโรงแรมภูงาจังหวัดพังงานายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามได้เปิดการเจรจาการค้าข้าวหอมมะลิและสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดมหาสารคามกับนายสุภชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพังงาและภาควิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดพังงาพร้อมนำประธานสหกรณ์การเกษตรบรบือและผู้แทนกลุ่มข้าวก้องงอกโคกก่ออำเภอบรบือไปร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงทางการค้ากับภาควิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดพังงารวม3แห่งด้วยเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามนายยิ่งยศธนจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับและมอบพวงมาลัยให้แก่ขบวนคาราวานคนพิการจำนวน 80 คนที่ใช้วีลแชร์เดินทางจากพัทยาสู่อีสานตามโครงการ 1479 ปลุกพลังคนพิการจากบูรพาสู่อีสานซึ่งเดินทางผ่านจังหวัดมหาสารคามและเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคายโดยผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์สกลนครอุดรธานีและหนองคายเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามพันตำรวจเอกณัฐพลมิ่งพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามและคณะได้เปิดแถลงข่าวการจับกุมนางวิไลวรรณพรวิสิทธิ์อายุ 27 ปี ท้าวก่อยอายุ 37 ปีและท้าวสมศรีค้าศรีสายอายุ 17 ปีชาวลาวพร้อมยาบ้า 4,000 เม็ดยาไอซ์ 100 กรัมนายพรทิพย์พรหมวิหารอายุ 38 ปีชาวจังหวัดนครนายกพร้อมรถยนต์โตโยต้าหมายเลขทะเบียนทบเท่าคอควาย 4876 กรุงเทพมหานครและชาวลาวหลบหนีเข้าเมืองอีก 17 คนเหตุเกิดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2555 เวลา 15 นาฬิกาที่ปั๊มน้ำมันบางจากตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามและร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายเกรียงไกรวรรณปักศิลป์อายุ 57 ปีชาวอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามพร้อมของกลางยาบ้า 4,200 เม็ดโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องรถยนต์โตโยต้าหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ 2273 หนองคาย 1 คันและเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคามนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนายแพทย์สุริยานรัตนปริญญานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามและนายวีรพลสุพรรณชัยมาศปลัดจังหวัดมหาสารคามและร่วมกันแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงผลการดำเนินงานการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในรอบ 8 เดือนที่ผ่านมาว่าสามารถจับคดียาเสพติดได้ถึง 2,531 คดีได้ผู้ต้องหา 2,581 คนโดยเฉพาะคดียาบ้าสามารถจับกุมได้ 2,314 คดีผู้ต้องหา 2,361 คนของกลางยาบ้า 107,094 เม็ดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาตั้งแต่เวลา 5:30 น.ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดมหาสารคามร่วมกับสำนักงานปปส.ภาค 4 ได้จัดให้มีการแข่งขันเดินวิ่งมินิฮาฟมาราธอนต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกปี 2555 เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งและให้ประชาชนได้ห่างไกลยาเสพติดนอกจากนี้ยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาในปี 2555 โดยการจัดการเดินวิ่งมินิฮาฟมาราธอนในครั้งนี้มีประชาชนนักเรียนนักศึกษานักวิ่งจากจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดต่างๆมาร่วมเดินวิ่งเกือบ 10,000 คนเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาที่อ่างเก็บน้ำบึงกุยหรือสะดืออีสานอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามร่วมกับอำเภอโกสุมพิสัยได้จัดให้มีการแข่งขันเรือยาวชิงแชมป์สะดืออีสานเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดมหาสารคามและเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สะดืออีสานให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินเป็นประธานเปิดงานเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาที่วัดศรีสวัสดิ์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามได้จัดให้มีการอบรมความรู้ความเข้าใจสภาพปัญหาและสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดให้แก่ครูพระสอนศีลธรรมในสถานศึกษาจำนวน 300 รูปเพื่อให้ครูพระได้นำความรู้ที่ได้รับไปสอนเด็กเยาวชนและประชาชนในหมู่บ้านชุมชนควบคู่ไปกับการสอนธรรมะเพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนเกิดความตระหนักและเข้าใจปัญหายาเสพติดโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดการอบรมข่าวสุดท้ายขอปิดข่าวด้วยข่าวความเคลื่อนไหวของทีมมหาสารคามยูไนเต็ดทีมฟุตบอลของชาวมหาสารคามที่ลงแข่งขันในฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฤดูการแข่งขันปี 2012 ที่มีสถิติการแข่งขันดีวันดีคืนเพราะได้ผู้จัดการทีมอย่างท่านรองสุทธินันท์บุญมีและประธานสโมสรท่านผู้ว่าวีรวัฒน์ชื่นวารินใส่ใจดูแลใกล้ชิดปิดเลกแรกของปีเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็อยู่ในอันดับ 3 ของตารางส่วนเลขที่ 2 ที่เพิ่งเปิดการแข่งขันมาได้เพียง 2 แมตช์แมตช์แรกเสมอกับทีมจังหวัดเลยและแมตช์ที่ 2 ก็เสมอกับทีมจังหวัดอำนาจเจริญทำให้มหาสารคามยูไนเต็ดของเราอยู่ในลำดับที่ 4 ของตารางการแข่งขันก็ขอเชิญทุกท่านไปเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทีมมหาสารคามยูไนเต็ดของเราก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ของตารางให้ได้ในปีนี้พบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนในเดือนถัดไปสวัสดีค่ะ
ถามข่าวสาวมหาสารคามว่ายังไงคนงามข้าวปลาหน้าน้ำปีนี้ดีไหม สาวเชียงยืนสาวกันทราวิชัยพระมิ่งเมืองผู้คนเลื่อมใสเราเคยไปไหว้อยู่ทุก